สวัสดีครับวันนี้ผมหรั่งรอบโลกจากสำนักข่าวไทยไทม์นิวพามาที่งานเปิดตัวรถยนต์ อีกหนึ่งแบรนด์จากประเทศจีนนะครับจูนเหยาวันนี้เปิดตัว JY AIR นะครับซึ่งจูนเหยาก็มีชื่อเสียงทางด้านสายการบินนะครับวันนี้ขยับจากสายการบินลงสู่อุตสาหกรรมรถยนต์นะครับแล้วก็มาเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าที่ประเทศไทยนะครับคันนี้นะครับ JY AIR เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกับผู้บริหารแล้วก็ไปชมการออกแบบการดีไซน์ความน่าสนใจและราคาครับ
ขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานจูนเหยา Auto Launch Ceremony กับการอวดโฉมของ JY AIR ค่ะรถยนต์ไฟฟ้าครั้งแรกในประเทศไทย โดยจูนเหยาออโต้ไทยแลนด์จำกัดค่ะ วันนี้ดิฉันพันสิริบางประภากร รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ รับหน้าที่พาทุกท่านไปยนต์โฉมกับ JY AIR ค่ะหัวเรือใหญ่ของเราแห่งจูนเหยาออโต้ไทยแลนด์จำกัด คุณจางไหโป ประธานผู้จัดการบริษัทจูนเหยาออโต้ไทยแลนด์ขึ้นกล่าวต้อนรับทุกท่านค่ะ
尊敬的君瑶集团董事长王君清先生，尊敬的宁德时代监事会主席吴应明先生，尊敬的泰国消费税局副局长昆奥特冈，尊敬的 B O I 外国投资部主任昆塔尼达，各位媒体朋友，各位合作伙伴，各位嘉宾，各位上海浙江商会的各位领导，大家下午好！非常欢迎大家在今天下午拨冗参加君瑶 Auto Thailand 品牌上市和产品上市发布活动。了解了君瑶 Auto Thailand 未来在泰国各项使命和即将开展的工作。现在，我们把视线转到我们今天产品发布的主题。
และนี่คือรถยนต์ไฟฟ้า JY AIR จากจูนเหยา ออโต้ไทยแลนด์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ใช้ในสายการบินระดับพรีเมียมจากจูนเหยาแอร์ไลน์ และผู้ที่จะมาแนะนำความพิเศษของรถยนต์ไฟฟ้า JY AIR ขอเสียงปรบมือต้อนรับ คุณพัทรวิพล สุวรรณธนกุล รองประธานกรรมการบริษัทจูนเหยาออโต้ไทยแลนด์จำกัดบนเวทีค่ะ
ครับ กราบสวัสดีนะครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติ ท่านสื่อมวลชน และคณะผู้บริหารจูนเหยากรุ๊ปและจูนเหยาออโต้ประเทศไทยนะครับ วันนี้สำหรับผมถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เรากำลังจะเปิดตัวรถไฟฟ้าที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งในประเทศไทย ที่มาพร้อมกับความเป็น First Class นะครับ นี่นะครับคือ JY AIR ครั้งแรกในโลก ครั้งแรกในไทย เรามาดูครับแนวคิดของการพัฒนารถไฟฟ้ารุ่นนี้กันครับว่าเรามีแนวคิดอะไรบ้างนะครับ ด้วยแนวคิดนะครับถูกอัดแน่นอยู่ในตัวอักษร A I และ R นะครับ เรามาดูนะครับว่าในแพลตฟอร์มของแต่ละตัวเนี่ยนะครับ มีความเป็นที่สุดด้านใดบ้าง ผมขออนุญาตเริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับ ตัว Aero Aesthetic ตัวนี้ก็คือตัวแพลตฟอร์มที่ต้องตอบโจทย์ตัวสุนทรียากาศสุนทรียศาสตร์ทางอากาศให้ได้ให้ได้นะครับ ด้วยการออกแบบของรถรุ่นนี้นะครับ เราออกแบบด้วยคอนเซ็ปต์ของ One Box นะครับ ซึ่งเป็นคอนเซ็ปต์ที่มีรูปโฉมนะครับ โฉบเฉี่ยว กลมมนนะครับ และให้ความสมดุลของตัวรถนะครับ ได้เป็นอย่างดี และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ด้วยตัวรถนะครับ เมื่อถูกออกแบบแล้วเนี่ย ด้วย wheelbase ที่กว้าง จึงทำให้สามารถที่จะมีภายในนะครับ ที่กว้างที่สุดเหนือมากกว่ารถในระดับเดียวกันนะครับ และที่สำคัญนะครับ JY AIR รุ่นนี้นะครับ เป็นรถซีดานเพียงรุ่นเดียวนะครับ ที่เบาะหลังเนี่ยปรับพับเรียบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เลยทำให้การเดินทางเนี่ยกว้างขึ้นนะครับ ต่อมาครับ เรามาดูกันครับว่าแนวคิดในการออกแบบนะครับ ในแต่ละด้านในแต่ละส่วนของตัวรถเนี่ยครับ จะสอดคล้องกับการกระแสของลมที่เราจะต้องขับฝ่าไปได้ยังไงนะครับ เริ่มต้นครับจากด้านหน้านะครับ จะเห็นว่ากระจังหน้าเนี่ยสไตล์โค้งมนนะครับ และตัวกริลด้านล่างนะครับ จะเป็นระบบเปิดปิด automatic นะครับ สัมพันธ์กับความเร็วของรถนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้านแรงลมนะครับ จึงส่งผลให้รถคันนี้นะครับ มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานแค่เพียง ศูนย์จุดสองสาม เท่านั้นเอง แต่ท่านนึกไม่ออกนะครับ ศูนย์จุดสองสาม เนี่ยนะครับ จะมีเฉพาะรถซุปเปอร์คาร์เท่านั้นนะครับ แต่วันนี้เรามีใน JY AIR ของเรา ต่อมาครับ อีกอันนึงก็คือทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นตัวช่องของลมผ่านนะครับ สามารถทำให้กระแสลมนะครับ ไหลผ่านจากแก้มด้านด้านข้างนะครับ ไปสู่ด้านข้างของตัวรถได้อย่างดี รวมถึงด้านข้างเองนะครับ ก็มีการดีไซน์นะครับ เส้นสายนะครับ เน้นความสวยงามและการใช้งานของกระแสลมที่สามารถผ่านจากด้านหน้าไปสู่ด้านหลัง เป็นการลดเสียงลมเข้าไปสู่ห้องโดยสาร จึงทำให้ผู้โดยสารนะครับ ได้เวลานั่งอยู่ข้างในรถเนี่ยเหมือนนั่งอยู่บนเครื่องบินเลยทีเดียว ต่อมาครับ ด้านหลังครับ ก็มีการออกแบบนะครับ ให้เป็นเหมือนตัวเบี่ยงอากาศ หลังจากที่เราขับรถนะครับ ลมปะทะด้านหน้า และกริลด้านหน้านะครับ มีการดูดลมเข้าใต้ท้อง แล้วก็ไหลผ่านไปที่ด้านหลังอย่างราบเรียบนะครับ จึงทำให้ลดการต้านต้านลมเป็นอย่างดี อีกอันนึงนะครับ ถ้าเกิดเรามองด้าน top view ก็ก็ดีนะครับ จะเห็นว่าแม้ว่าเราจะออกแบบดีไซน์ได้อย่างเรียบหรูนะครับ แล้วก็สมบูรณ์แบบยังไงก็ตาม เรายังคงคำนึงถึงกระแสของลมนะครับ ที่ต้องไหลผ่านจากด้านหน้าสู่ด้านหลัง และที่สำคัญครับ เราก็ยังคงคิดถึงเมื่อหลังจากที่ลมเนี่ยผ่านมาถึงด้านหลังนะครับ มันก็ต้องมีการปะทะสักนิดหนึ่ง เราก็จึงออกแบบดีไซน์ตัวไฟท้ายนะครับ ให้เป็นคล้ายๆทำหน้าที่เหมือนสปอยเลอร์ เพื่อที่จะช่วยรับแรงลมในการกดด้านหลังให้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัย และก็ยึดถนนยึดเกาะถนนได้มากที่สุดด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยสุริยศาสตร์ทางทางการทางอากาศนะครับ คือการคิดใช้อากาศให้เป็นประโยชน์ด้วยเช่นกันนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ล้อแม็กของเราเองเราก็ได้แรงบันดาลใจจากตัวเทอร์โบแฟนนะครับ เพื่อจะลดแรงต้านของลม ทำให้ล้อเนี่ยนะครับ สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยผลักดันให้รถนะครับ มีสุริยภาพทางทางอากาศได้ดีกว่าเดิม ต่อมานะครับ ถ้าเกิดจะพูดถึงจิตวิญญาณของของการออกแบบนะครับ โดยที่จะมีตัวเอ่อเครื่องบินเป็นหลักเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยหลีกเลี่ยงเสียไม่ได้เลยนะครับ จะเห็นว่าไฟหน้าของเรานะครับ ได้รับแรงบันดาลใจจากปีกของเครื่องบินนะครับ และไฟหน้าของเราเองเนี่ยนะครับ ใช้ตัวหลอด แอล อี ดี ตัวตัว Optical Lens นะครับ ซึ่งจะทำให้มีการส่องสว่างนะครับ ไฟในส่องสว่างมาก แต่ไม่แยงตาคนที่ขับรถสวนกลับมานะครับ และที่สำคัญครับ ด้านหลังเองเราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากไฟนำทางตรงวันรันเวย์นะครับ ตรงรันเวย์ถ้าจะเห็นว่ามีไฟนำทางตอนกลางคืนของสายการบินนะครับ ผนวกกับตัวหลอด โอ แอล อี ดี นะครับ ที่เราใช้ในไฟท้ายนะครับ จะให้ความสว่างมากขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันคนที่ขับตามหลังนะครับ จะได้เห็นรถของเราได้ง่ายขึ้น อันนี้เพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะเลย ต่อมาครับอีกไฮไลท์อีกตัวหนึ่งครับที่สำคัญสำหรับ JY AIR รุ่นนี้ เรามีหลังคาแก้วครับ Panoramic นะครับ Sunroof ซึ่งมีความกว้างมากกว่า สอง ตารางเมตร แต่ท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่าหลังคาแก้วจะมันจะร้อนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลังคาแก้วของเรานั้นเป็นหลังคาแก้วป้องกันความร้อนและแสง ยู วี ได้มากกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ท่านสามารถดื่มด่ำอรรถรสนะครับกลางเวหาได้อย่างเต็มที่ เรามาดูภายในกันครับ ภายในเองก็ถูกออกแบบนะครับด้วยความปราณีตนะครับด้วยวัสดุอย่างดีแบบพรีเมียมนะครับ และมีการจัดวางนะครับที่นั่งนะครับ รวมถึงตัวคอนโซลทั้งหลายเนี่ยให้เรียบหรูและดูดีนะครับ ด้วยตัวภายในของเราเนี่ยก็เทียบเท่ากับภายในของเครื่องบินส่วนตัวเลยทีเดียว ต่อมาครับตัวแดชบอร์ดเองแดชบอร์ดเองก็มีเส้นสายนะครับของธีมของการบินด้วยเช่นกันนะครับ สิ่งนี้ก็เป็นการออกแบบเพื่อสะท้อนถึงจิตวิญญาณของแบรนด์ JY เราได้เป็นอย่างดี ต่อมาครับ ภายในของเราก็ยังมีตัวมอนิเตอร์นะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็น Smart Monitor ซึ่งหน้าจอนี้นะครับมีขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ และยังมี Welcome Monitor ด้วย เมื่อท่านเปิดรถขึ้นรถนะครับ หน้าจอก็จะเข้าหันมาทักทายท่าน และเมื่อไหร่ที่ท่านปรับเกียร์ถอยหลัง หน้าจอก็จะหันมาเพื่อให้ท่านได้มองเห็นทัศนวิสัยอย่างชัดเจน มาดูภายในกันอีกนิดหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้นะครับสมาร์ทโฟนนะครับเป็นสิ่งอะไรที่ขาดไม่ได้เลยทีเดียว ดังนั้นเราเลยมีที่ชาร์จไร้สายนะครับสูงสุดถึง ห้าสิบ วัตต์ เพื่อรองรับเพื่อเติมเต็มนะครับโทรศัพท์ของท่านให้มีใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับ และที่สำคัญครับเรายังคำนึงถึงระหว่างการเดินทางครับเราก็ยังคงมีที่วางแก้วนะครับ ด้านหน้าสองที่ด้านหลังอีกสองที่ เพื่อให้ทุกท่านนะครับได้ชุ่มฉ่ำชุ่มคอนะครับตลอดการเดินทางก็ว่าได้ และที่สำคัญครับเรามีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับเพื่อให้ความเย็นนะครับได้ทั่วทั้งคันรถเลยทีเดียว และอีกจุดหนึ่งครับที่หลายๆคนอาจจะใช้บ่อยแต่ได้มองข้ามไปนะครับ นั่นก็คือปุ่มเปิดปิดนะครับขึ้นลงตัวกระจก เราเองก็ไม่เคยมองข้ามจุดนี้นะครับ เราก็มีการดีไซน์นะครับ ปุ่มเปิดปิดตัวนี้นะครับ ให้เป็นคอนเซปต์แบบเพชรที่ผ่านการเจียระไนแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าทางทาง อาร์ แอนด์ ดี ของทางจูนเหยาเองนะครับ ให้ความสำคัญในทุกๆรายละเอียดเลยทีเดียว อีกหนึ่งไฮไลท์ครับของภายในก็คือตัว Cloud Dream Seat นะครับ Cloud Dream Seat นั่นก็คือที่นั่งนะครับที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับกับสรีระของผู้ใช้งานนะครับ ด้วยวัสดุแบบพรีเมียมนะครับ จะทำให้คนขับหรือคนที่นั่งเนี่ยจะรู้สึกว่าได้นั่งเหมือนบนก้อนเมฆนะครับ หลับก็หลับได้อย่างสนิทนะครับ อันนี้ก็คือจุดเด่นของตัว Cloud Dream Seat ของเรา ต่อมาครับเป็นแนวคิดที่สองนะครับ แนวคิดของความล้ำสมัยที่ประสานกับรถได้อย่างน่าทึ่งที่สุด ต้องบอกว่า JY AIR รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่เกิดมาเพื่อเป็นรถไฟฟ้าโดยแท้จริงนะครับ เพราะว่ามีการขับเคลื่อนด้วยล้อหลังนะครับ และมีการวางแบตเตอรี่นะครับ ให้ทำให้รถเนี่ยเกิดความสมดุลนะครับ และทำให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำ นั่นก็คือว่าข้อดีของมันก็คือในทุกๆถนนทุกๆการขับขี่นะครับ ทุกท่านสามารถขับรถได้อย่างสนุก และมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นครับ ทาง JY AIR เนี่ยยังมาพร้อมโหมดการขับขี่นะครับ อีก สี่ โหมดหลักๆ นั่นคือโหมด Eco โหมด Normal โหมด Sport และโหมด One Pedal นั่นหมายถึงว่าถ้า One Pedal เนี่ยท่านสามารถใช้คันเร่งในการที่จะเป็นทั้งคันเร่งด้วย เป็นเบรกด้วยไปในตัวนะครับ ก็คือแค่ถอดคันเร่ง รถมันจะชะลอความเร็วแล้วก็เบรกลง และที่สำคัญครับ ในระบบช่วยขับขี่อันนี้นะครับ เราจะมีระบบ customize ให้ด้วย ถ้าบางท่านอยากจะมีความอยากเร่ง speed ความเร็วให้มากกว่า normal แต่ไม่ต้องการถึงแบบสปอร์ต ท่านสามารถปรับเองได้ด้วย อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเพียงฟังก์ชันเดียวที่ JY AIR มีนะครับสำหรับตัว Custom Mode ตัวนี้นะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น ถ้าหากท่านขับขี่แล้วนะถ้าเกิดสนุก แต่ท่านลืมไปว่าแบตเตอรี่นะครับเริ่มเหลือน้อยลง ถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระบบในการขับขี่จะปรับไปสู่โหมด low energy โดยอัตโนมัติ เพื่อให้ท่านได้ขับได้ไกลมากขึ้น แต่มีการจำกัดการใช้ไฟระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการช่วยให้ท่านสามารถที่ไม่ต้องกังวลนะครับมากนัก ต่อมาครับ เป็นอีกซอฟต์แวร์อันหนึ่งที่ทางจูนเหยากรุ๊ปภูมิใจเสนอนั่นก็คือตัวซอฟต์แวร์ของตัว Battery Management System ตัวนี้ถือว่าเป็นหัวใจหลักของรถไฟฟ้าด้วยเช่นกัน เพราะมีหน้าที่ในการบริหารจัดการไฟฟ้าที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ ด้วยตัว บี เอม บี เอ็ม เอส ของทาง JY AIR เองนะครับ จุดเด่นมันก็คือมันสามารถที่จะ detect ตัวระยะทางนะครับ ให้ได้แม้แบตเตอรี่ต่ำนะครับ สามารถ detect ระยะทางได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียวนะครับ อันที่สองก็คือว่าเราสามารถประเมินสุขภาพของแบตเตอรี่ได้ ก็คือตัว healthy ของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ และอันที่สามที่สำคัญนะครับ มันช่วยควบคุมแบตเตอรี่นะครับ ให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือมีความมีการตรวจสอบว่ามีการชาร์จกระแสไฟเกินหรือเปล่า อุณหภูมิร้อนเกินไปไหม หรือแม้แต่ระบบการเตือนภัยตลอดอายุการใช้งาน ดังนั้นท่านไม่ต้องกังวลครับ ระบบ บี เอ็ม เอส ของเราเนี่ยสามารถช่วยมอนิเตอร์สิ่งเหล่านี้ให้กับท่านได้ และอีกอันหนึ่งครับที่ก็ถือว่าเป็น key highlight ของทางซอฟต์แวร์ของทางจูนเหยากรุ๊ปเช่นกันก็คือ Crystal โอ เอส Crystal โอ เอส นะครับเป็นซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการนะครับเพื่อทำให้ห้องโดยสารของ JY Air นั่นคือ Smart Cockpit นะครับ ทางตัว Smart Cockpit ของเรานะครับมาด้วยชิปประสิทธิภาพสูงนะครับซึ่ง สามารถที่จะช่วยทำให้ทุกๆฟังก์ชันในรถนะครับใช้งานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญนะครับท่านสามารถที่จะ control รถของท่านทั้งคันนี้นะครับได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสบนหน้าจอของท่านเท่านั้นเอง และรวมถึงสามารถปรับนะครับมันปรับ automatic สำหรับหน้าจอนะครับให้เป็นกลางคืนกลางวันซึ่งสัมพันธ์กับเวลาท้องถิ่น นะครับ และอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอเป็นอย่างมากก็คือจูนเหยาเวอร์โลกเสมือนจริงครับที่มีเฉพาะจูนเหยาเท่านั้น โลกนี้นะครับเป็นเป็นคล้ายๆเหมือนเกมที่อยู่ในในในเครื่องของเรานะครับเป็นซอฟต์แวร์ของเราท่านสามารถที่จะพัฒนาให้โลกเสมือนจริงของท่านนะครับพัฒนาไปด้านไหนก็ได้นะครับ ที่สำคัญครับเรายังมีตัวเดสก์ท็อปนะครับให้ท่านเลือกมากมายเลยทีเดียว และตัวฮาร์ดแวร์นี้ซอฟต์แวร์นี้นะครับ สามารถที่จะรองรับตัว Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหรือแบบ Wireless ได้ นะครับและยิ่งไปกว่านั้นครับระบบ Infotainment ที่เรามีอยู่ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมสามารถทำได้พร้อมกันหมดแต่ท่านต้องจอดรถนะครับเพราะมันคือความสนุกที่ปลอดภัย ต่อมาครับ สำหรับตัวตัว Car Connect ตัว Connected Car System เราก็มีนะครับผ่าน Mobile Phone ด้วยเช่นกัน นะครับเรามีตัว Mobile App นะครับที่สามารถบอกถึง status ของรถที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะครับว่ามีแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ระยะทางเป็นยังไงบ้างนะครับรวมถึงการ maintenance ต่างๆและยังสามารถ control ได้ระยะไกลด้วยนะครับนั่นคือการ control ปิดเปิดแอร์นะครับหรือแม้แต่ตัวล็อกรถด้วยเช่นกันและที่สำคัญครับมีระบบในการที่จะปรับระบายอากาศของเบาะได้อีกด้วย นะครับอันนี้ก็อีกเป็นเทคโนโลยีอันหนึ่งที่ทำให้เราเข้าถึงตัวรถได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเอง ต่อมาครับถ้าจะพูดถึงตัวเทคโนโลยีและไม่พูดถึงตัวการขับขี่อัตโนมัติก็คงไม่ได้นะครับสำหรับ JY Air ของเรานะครับมีระบบ Autonomous Level สอง Plus นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นระบบที่ เป็นเทคโนโลยีเกือบขั้นสุดแล้วทีเดียวนะครับหลังจากการขับขี่นะครับเรามีระบบในการที่จะช่วยให้ขับขี่แบบอัตโนมัตินะครับ ด้วย ด้วยตัว Active Feature ที่เรามีอยู่นะครับ สิบหก Active Safety จะมาพร้อมกับตัวระบบ Autonomous Level สอง Plus จะทำให้คุณขับขี่สนุกและมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยระบบการขับขี่มี สาม แบบก็คือแบบ Full Speed นะครับ ก็คือปล่อยเลยนะครับ ให้ระบบขับเองอัตโนมัติไปเลย หรือแม้เป็นแบบระบบแบบ Cruise Control หรือท่านต้องการจะมีส่วนร่วมในการขับผสมผสานกับระบบอัตโนมัติก็สามารถทำได้ด้วยระบบตัว Human Maglev นะครับ อันนั้นคือระบบที่ สาม เป็นยังไงบ้างครับ เทคโนโลยีที่เรามีนะครับจำกันหมดไหมฮะ เราอัดแน่นอยู่ในรถคันเดียวนี่แหละครับ ต่อมาครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือความปลอดภัยนะครับ ด้วย JY Air นะครับ ถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์มที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ นี่คือแพลตฟอร์มของ JY Air ซึ่งเป็น global platform ทำไมผมถึงเรียกว่า global platform นะครับ เพราะแพลตฟอร์มนี้สามารถที่จะพัฒนานะครับ สามารถทำเป็นหลากหลาย segment ได้ ไม่ว่าจะเป็นซีดาน ไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี คูเป้ หรือแม้แต่ เอ็ม พี วี เราสามารถ develop บนแพลตฟอร์มนี้ได้เลย และที่สำคัญครับ เราสามารถที่จะ develop พวงมาลัยขวานะครับ ส่งจำหน่ายได้ทั่วโลก ด้วยบนแพลตฟอร์มนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ผมถึงเรียกว่ามันคือ global platform แพลตฟอร์มนี้จุดเด่นของมันก็คือว่า แพลตฟอร์มที่ให้การขับขี่ที่ยึดเกาะถนนได้ดี ทรงตัวได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ แต่มาพร้อมช่วงล่างที่นุ่มนวลนะครับ เพราะช่วงล่างเราใช้แบบ MacPherson Strut แล้วก็ตัว five Link นะครับ ต่อมาครับ นอกจากแพลตฟอร์มแล้วนะครับ เราก็ยังคงให้ยังใส่ใจกับตัวโครงรถ body ของรถนะครับ ด้วยตัว body ของรถเรานะครับ เป็น body ของรถที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ จึงได้ตัว Standard นะครับ Euro เอ็น แคป ห้า ดาวเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าตัวรถของเราเนี่ยได้รับได้ได้รับการรับรองว่าเป็นตัวถังนิรภัยนะครับ ที่มีความปลอดภัยสูงด้วยเช่นกัน ต่อมาครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่ดี โครงสร้างเหล็กที่แข็งแรง แต่เราก็ไม่เคยประมาทหรือลืมคิดจุดน้อยนิดนะครับ เราก็ยังคงมีตัว Passive Safety นะครับ อีก สิบเอ็ด ระบบมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นถุงลมคู่หน้านะครับ หรือแม้แต่ถุงลมด้านข้าง ม่านถุงลมจนถึงด้านหลังคนนั่งก็ดีนะครับ และที่สำคัญครับ รถรุ่นนี้ครับ มีตัว Center Airbag ครับ ซึ่งเป็นถุงลมที่กั้นระหว่างคนขับและคนนั่งข้าง ซึ่งมีไม่กี่ยี่ห้อใน premium car เท่านั้น แต่มีใน JY Air ครับ ต่อมาครับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นแบบ first class เลยทีเดียว ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมมือกับทาง ซี เอ ที แอล นะครับ โดยการใช้นำแบตเตอรี่ขนาด หกสิบสี่ กิโลวัตต์นะครับ มานำใช้งานนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็น New Series นะครับ ที่ไม่เคยใช้ในรถรุ่นไหนในประเทศไทยมาก่อนนะครับ มาใช้กับ JY AIR เป็นครั้งแรกนะครับ ด้วยข้อดีของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่มีความคงทนด้านเซลล์นะครับ มีความ error น้อยมากนะครับ และที่สำคัญครับ สามารถชาร์จ ดี ซี Charger นะครับ ที่ สามสิบ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความ first class อีกอันหนึ่งที่มีอยู่ในรถ JY AIR ของเรา และที่สำคัญครับ หลายๆท่านจะถามว่า เอ๊ะ แบตเตอรี่เนี่ย เมื่อใช้งานแล้วมันลุยน้ำกันน้ำกันฝนแค่ไหน เราก็มีการถอดแบตเตอรี่นะครับ ลงไปแช่ในน้ำลึกเมตรห้าสิบนะครับ นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และรวมถึงนะครับ เราใช้รถนะครับ ลงไปแช่ความลึก สามสิบ เซนติเมตร นาน เจ็ด ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่และตัวรถก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นขอให้ท่านวางใจวางใจได้เลยครับว่าด้วยมาตรฐานของเรานะครับ อยู่เหนือระดับนะครับ ต่อมาครับสำหรับตัวรถขนาดรถของ JY AIR ตัวนี้นะครับ หรือว่าเจ้าตัวกลมของผมนะครับ ตัว JY AIR ตัวนี้นะครับ มีไซส์ขนาดนะครับ อยู่ขนาดรถยนต์นั่งขนาดกลางนะครับ หรือ C segment แต่ด้วย wheelbase ของเขานะครับ ขนาดยาว สองเมตรแปดเนี่ยทำให้ภายในเนี่ยกว้างถึงขนาดรถยนต์ขนาดใหญ่หรือ D segment อันนี้คือเป็นจุดที่ดีนะครับ ต้องถือว่า JY AIR เนี่ยเป็น the best luminate in the class เลยทีเดียวนะครับ และ JY AIR เนี่ยมาพร้อมกันด้วย สอง รุ่นย่อยนะครับ เป็น JY AIR Standard และ JY AIR Plus ด้วยตัว Standard นะครับ เรามีแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร
ต้องขอเรียนเชิญค่ะ มิสเตอร์จางไห่โป ประธานผู้จัดการบริษัทจูนเหยาออโต้ไทยแลนด์จำกัด ขึ้นมาประกาศราคารวมถึงสิทธิพิเศษต่างๆ ค่ะ
一万八千。如果获得批准后，补贴价格呢是八十六万九。我想，这样的高科技产品，这意见也各种需求。ขอบคุณมากครับ。